หัวหน้าห้องค่ะ โอเค Good afternoon, student. How are you today? Okay, I'm fine. Thank you. Sit down. โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองเช็คความพร้อมก่อน One, one clap, two clap, three clap, five clap. โอเค Show your hand, show your hand. สูงสูงลูกยกมือสูงสูงนะคะ โอเค Touch your head, touch your eye, touch your mouth, touch your mouth. Mouth อยู่ตรงไหน mouth? Touch your nose. โอเคนะคะ Two clap. เอาใหม่ Two clap. โอเค เยี่ยม Are you ready? Yes นะคะ เสียงเบามากเลย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้แจ้งจุดประสงค์ไปแล้วใช่ไหม ว่าคุณครูจะสอนเรื่องการแต่งประโยคนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะแต่งประโยคนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่คุณครูเคยสอนนักเรียนมาหมดแล้ว เดี๋ยวนักเรียนอ่านดังๆพร้อมกันนะลูก พร้อมแปลด้วยนะคะ ไม่ต้องสะกดคำนะ คุณครูนับนะคะ One, two, three. Hamburger. โอเค Next. Noodle. Next. Eggs. Very good. Fried rice นะคะ ออกเสียงตัว R ด้วยนะลูกนะคะ ต่อไปนะคะ Apple นะคะ Orange ต่อไป Sandwich. Juice นะคะ ต่อไป Tree ต่อไป Water. Milk นะคะ ต่อไป Coffee ต่อไป Soda นะคะ ต่อไป Grape นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกมก่อนนะลูกนะคะ เกมในที่นี้ก็คือเกม Hangman นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างมา 5 คำนะลูก คำละ 2 คะแนน โอเค Are you understand? เพราะว่าเกมนี้คุณครูเคยสอนนักเรียนมาแล้วใช่ไหม ตัวแทนกลุ่มลูกออกมาเป่ายิงฉุบ
ไปลูกไป
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูตั้งชื่อกลุ่มให้นะลูก กลุ่มติดประตูนี้ก็คือกลุ่ม A นะคะ อันนี้คือกลุ่ม B เอ๊ะ เมื่อกี้นักเรียนเป่ายิงฉุบกันกลุ่มไหนชนะลูก กลุ่ม A นะคะ ทีนี้นะคะ คำศัพท์อันที่หนึ่งนะลูก เดี๋ยวกลุ่ม A เริ่มก่อนค่ะ เลือกมาหนึ่งตัวอักษรนะคะ A ถึง Z A อ่ะ กลุ่ม A บอกว่าตัว A นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูกำหนดคำให้ก่อนนะลูก มีทั้งหมดหกคำนะคะ กลุ่ม A อ่ะ เอาแบบนี้นะลูก เดี๋ยวคุณครูกำหนดให้กลุ่ม A ตอบได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัว O ใช่ไหม ตัว O ใช่ไหมคะ มีค่ะ จะตอบเลยไหมลูก จะตอบเลยไหม Noodle โอเค ถูกต้องค่ะ นักเรียนลูก นักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยลูก เก่งมากเลยนะคะ ขนาดคุณครูแค่ขีดนะคะว่ามีกี่ตัวอักษรใช่ไหม มีหกตัวอักษรนะคะ เพื่อนสามารถตอบได้ลูก คำว่า noodle นะคะ อันนี้สอง อันนี้กี่คำลูก อันนี้ คุณครูบอกว่าคำละสองใช่ไหม โอเค โอเคนะคะ โอเค I'm sorry นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่ม A ตอบไปแล้วนะลูก ต่อไปกลุ่ม B นะคะ กลุ่ม B นะลูก เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดให้ห้าตัวอักษรนะคะ นะคะ ห้าตัวอักษร คุณครูให้โอกาสกลุ่ม B ตอบว่าจะเลือกตัวอักษรอะไร ตัว W ใช่ไหม ไม่มีลูก กลุ่ม A ค่ะ ตัวอะไรนะ B P ไม่มีค่ะ อ่ะ กลับมากลุ่ม B ตัว E ไม่มีลูก กลุ่ม A ค่ะ ตัว A ไม่มีค่ะ เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ อ่ะ กลับมากลุ่ม B เหมือนเดิมลูก เธอจะให้คุณครูนับไหม ตัว J ไม่มีค่ะ ต่อไปกลุ่ม A ค่ะ จะตอบไหม คำนี้จะเป็นโมฆะนะคะถ้าเรียนไม่ตอบ เป็นคำนำนับไม่ได้นะคะ ตัว M ไม่มีมากลุ่มนี้ ตัวอะไร one two three four ตัวอะไรนะ G ไม่มีค่ะ C ไม่มี ตัว S ไม่มี อ่ะคุณครูใบ้ให้หนึ่งคำนะคะ ใบ้ให้หนึ่งคำเป็นคำหลังนะลูก ตัว R นะคะคำหลัง ตัว R นะคะ จะตอบไหมกลุ่ม B ตอบไหม อ่ะ นับนะหนึ่งสอง B ไม่มีอ่ะกลุ่มโน้น ได้ไหมอ่ะเปิดโอกาสให้ถามหนึ่งตัวอักษรค่ะ จะถามตัวไหน ถามตัวไหนคะหนึ่งสองสามสี่ตัวแรกใช่ไหมโอเคนะคะ ตัว F ตัว F นะคะ จะตอบเลยไหม ตอบเลยไหมคะ flour นะคะ โอเคเก่งมากลูกก็ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะคำว่า flour นะลูกหมายถึงอะไรคะ หมายถึงแป้งนะคะ ผ่านไปแล้วสองคำนะคะต่อไปคำที่สามอ่ะคุณครูให้กลุ่ม B ตอบก่อนลูก เดี๋ยวกันนะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวอักษรนะคะหนึ่งสองสามสี่ตัวอะไร อ่ะ ตกลงจะตัวไหน มีค่ะคำว่าอะไร ตัว R เพื่อนบอกว่า water ไม่ใช่แล้วลูก water water มันต้องเป็นห้าคำใช่ไหมนะคะ อันนี้คือนะคะ กลุ่มนี้เบียร์ไม่มีค่ะ กลุ่มนี้ ตัว R มีอ่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่กลุ่ม B อยู่นะคะ ตอบเลยไหม ตอบเลยไหมคะ นึกออกไหม กินทุกวันนะคะ กินทุกวัน อ่ะคุณครูนับนะหนึ่งวัน อ่ะไม่ได้แล้วเพื่อนบอกว่านม อ่ะกลับมากลุ่ม A ตอบว่า egg ไม่ใช่ค่ะอ่ะกลุ่มนี้ อะไรนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษสิลูกจะพูดภาษาไทยได้ยังไงคำว่าอะไร Rice ใช่ไหมอ่ะโอเค ถูกต้องค่ะ อ่ะทีนี้กลุ่ม B ได้นะลูก โอเคนะคะ ผ่านไปแล้วสามนะคะ เหลือสองทีนี้นะคะ ตัวนี้นะลูกคำนี้นะคะ จะมีทั้งหมดห้านะคะห้าตัวอักษรนะคะ อ่ะห้าตัวอักษรเมื่อกี้กลุ่ม B ตอบใช่ไหมต่อไปกลุ่ม A ให้ทายมาค่ะ A ถึง Z ตัวอะไรนะ P มีค่ะ ตัว P ที่ตอบว่า Apple ไม่ใช่ค่ะอ่ะกลุ่มนี้ Grave โอเค ถูกต้องเยี่ยมมากนะคะ กลุ่ม B นะคะ มีตัว P นะคะ แต่ไม่ใช่คำว่า Apple นะคะ กลุ่ม B 2คะแนนค่ะ อ่ะโอเคนะคะ คะแนนเท่ากันแล้วนะคะอ่ะต่อไปคำสุดท้ายนะลูกคำสุดท้ายนะคะ อ่ะมีทั้งหมด 8 ตัวอักษรนะคะ เมื่อกี้กลุ่ม B ตอบไปแล้วใช่ไหม ต่อไปกลุ่ม A ค่ะคำว่าอะไรนะ ตัว S มีค่ะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ค่ะแฮมเบอร์เกอร์เพื่อนบอกว่าตัวอะไรนะเมื่อกี้ ตัว S มีแต่ไม่ใช่คำว่าแฮมเบอร์เกอร์ค่ะอันเนี้ยแซนด์วิชโอเคนะคะ กลุ่ม B ได้ค่ะ โอเค เยี่ยมมาเรียกปรบมือให้กลุ่ม B หน่อยค่ะ ดัง ๆ เลยลูก เก่งมากเลยลูกเก่งทุกคนนะคะ แสดงว่านักเรียนนี่จำคำศัพท์คุณครูได้นะลูกอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องประโยคกันนะคะ ประโยคภาษาอังกฤษนะลูกจะเป็น นะคะ จะเป็นการถามนะลูก ข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้ไหนใครอ่านได้ อ่านได้ไหม เดี๋ยวอ่านตามคุณครูก่อนนะลูกเนาะ อ่านตามคุณครูก่อนนะลูก จะเป็นประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาหารนะคะ ข้อที่หนึ่ง What food do you like? โอเคนะคะ คำตอบเขาจะตอบว่า I like noodle นะคะไหนลองอ่านเองสิลูกหนึ่งสองสาม เวลาตอบตอบว่า โอเค เก่งมากเลยนะคะต่อไปนะคะ Next โอเค แล้วก็ตอบว่า I like hamburger. Very good นะคะ คุณครูพาอ่านหนึ่งครั้งเรียนอ่านได้นะคะ ต่อไป เวลาตอบ Fried rice ใช่ไหมโอเค very good ต่อไป What drink do you like? แสดงว่า drink นี่ต้องเป็นพวกอะไรลูก เครื่องดื่มใช่ไหมนะคะ เวลาตอบตอบว่าอะไร I like อะไร I like coffee นะคะ coffee คืออะไรลูก กาแฟนะคะต่อไป เวลาตอบ I like milk นะคะ ต่อไป เวลาตอบตอบว่า I
อะไรคะ I C ใช่ไหมต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะลูก
นักเรียนได้ยินไหมข้อต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไร เก่งมากลูก What food does she like? อันนี้จะเป็นการถามคนอื่นแล้วใช่ไหม แต่คือเป็นใครคะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชาย she ผู้หญิงใช่ไหมคะเอาเวลาตอบตอบว่าอะไรลูก She likes นะคะ ถ้าเป็น he she it นะลูกนะ he she it verb ต้องเติมอะไรคะ s หรือ es ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นถาม I กริยาเติม s es ไหมลูก ไม่ต้องเติมนะคะ อันนี้เขาบอกว่า she likes omelette นะคะโอเคในนักเรียนลองอ่านเองสิลูกข้อนี้หนึ่งสองสาม Does she like ดังๆลูกหนึ่งสองสาม เวลาตอบ omelette อันนี้เขาชอบอะไรเนี่ยนักเรียน ไข่เจียวนะคะต่อไป What food does he like นะคะ ต่อไปเวลาตอบตอบว่า He likes curry. Curry คืออะไรแกงอะไร แกงกะหรี่นะคะ เคยกินไหม ส่วนมากจะอยู่ทางภาคไหน ภาคกลางภาคใต้ทำนองนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเกมให้เล่นนะลูก อันนี้จะเป็นเกมอันที่สองนะคะ
มาอีกแล้ว
นะคะ ช่วยกันนะลูก นะคะ อันนี้นะลูกนะในการเล่นนักเรียนฟังนะ ในอันนี้จะมีคำถามและก็คำตอบ ฉะนั้นเวลานักเรียนแกะให้แกะทีละอัน ไม่งั้นคำมันจะรวมกัน นักเรียนต้องแกะอันนี้ให้เสร็จแล้วค่อยหยิบมาทีละอัน งงไหม โอเคนะคะ เรานั้นก่อนใช่ไหม เพราะว่านักเรียนต้องเรียนคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ กลุ่ม กลุ่มนี้เข้าใจไหมลูกอายุเนเซ่ ไม่เข้าใจทีนี้นะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งไปเปิดหมดนะลูกนะ อันนี้ในซองนี้จะมีคำถามแล้วก็คำตอบเข้าใจไหมคะ นักเรียนต้องเรียนให้เสร็จเป็นอันๆแล้วค่อยมาแกะอันใหม่ โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูนับนะคะ one two three
มันจะออกยังไงวะ
แปะโอ้แปะเหี้ยโคตรเบี้ยวเลย
มันแปะมันแปะ
แปะนั่นเกิน
อ่ะนักเรียนพูดตามพร้อมๆแล้วลูกนะ
แก้ว นี่เหี้ย
ติดอะไรเนี่ยพี่
แก้วแก้วแก้ว
อะไรอะมันติดสามอันเนี่ย เออว่ะ อะไร
ถ้ากลุ่มไหนเสร็จนะลูก ถ้ากลุ่มไหนเสร็จนักเรียนปรบมือ5 ครั้งจะยากหน่อยนึงนะคะอย่าเพิ่งไปแกะหมดนะ ต้องแกะเป็น ในนับหนึ่งนะลูกอันหนึ่งมันจะมีคำถามแล้วก็คำตอบนักเรียนต้องเรียนไปทีละอันนะคะ ไวค่ะไว
มันติดอันนี้ก็ได้
ไม่มันจะเป็นอันนี้ลงแปะเนี่ย มึงเขาอ่านพอแล้ว แบบเนี้ย แปะเนี่ย
เราเกินหน้าเกินตาเกินไป เฮ้ยตัวไม่เขาแปะยาวกว่าเรานะ
นักเรียนช่วยกันทำนะลูกนะช่วยกันทำนะคะ
ไม่ปล่อยเลย
เอามาติดอีกตรงนึง ไม่แปะแปะแน่นอนเขา มึงก็แปะเกินเลย
ไปนะคะไป
ไม่ไม่ไม่ เสียง
เรียงให้ถูกนะคะเรียงให้ถูกนะ
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมไปแตะพร้อมกันระวังมันสลับนะ ต้องแตะให้เสร็จมัดหนึ่งค่อยไปเรียงกันใหม่นะคะ
แกเมื่อกี้เลย
อ๋อในข้อเรียนเราเตรียมมาให้แล้ว
อะไรอ่ะ
คำตอบกับคำถามจะอยู่ในมัดเดียวกันคือห้ามไปสลับมันเป็นสลับนะคะ
ไรใช่ไหม
อันนี้มันเป็น he ลูกมันจะเป็น you ได้ยังไงอ่ะมันต้องเป็นอ๋อเราสลับ คำตอบมันต้องอยู่ข้างล่างถึงจะเป็นคำตอบ อะไรนะ
อ๋ออันนี้คือคำถาม คำตอบอยู่นี่ คำตอบ
เอาไม่เป็นไรแล้วแต่เราจะเรียง
ไม่มันไม่ต่อกันนะ
ไม่เรียกอย่างเงี้ย
มึงอะติดผิด
เอา
เขียนก่อนดิ เออไม่เป็นไรเขียนด้านล่าง
อะไร
ผิดผิดผิดค่ะ
เอาไว้ลบไป อันนี้เป็นชีก็ต้องเป็นชีนะถูกแล้วค่ะอะไรค่ะ
เอออันนี้กูติดตรงนี้ก็ได้
อะไรลบไป
มาจากนี่ ก็อันแรกไง
คุณครูให้แกะ
ไร
you ตัวนี้ไปใช้ does ก็ได้ค่ะ does มันต้องใช้กับ he she it อะไรนะ มันใช้กับ you ไม่ได้ค่ะ เอามันถูกแล้วไปแกะทำไมอ่ะ ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
Put it on your leg.
Leg.
Put it on your arm. Arm. Put it on your chin. Chin.
U U U U.
Nose. Nose. Put it on your head. Head. Now let's
คุณครูให้แกะเวลา
เหี้ย
อ่ะเสร็จไหมนะเสร็จไหม จะเสร็จไหมวันนี้จะเสร็จไหม
What
ไปค่ะ
U แล้วก็ like มึงอย่าติดทักกูดิแล้วก็ I like ได้
รู้ค่ะแล้ว
อะไรเนี่ย
มันไม่
ทำไมล่ะมาไปไปไปช่วยกันช่วยกัน
ไร
หมดยังหมดยังโอ้ยแต่
แล้วนี่จะเรียกมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็อ่าน
ก็อ่านอันนี้ก็มาอ่านอันนี้ก็ได้
อันนี้ มันเป็นคำถามนะคะต้องหา
เอามาติดตรงนี้ อันนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหม What คำถามใหม่นะ
ถ้ากลุ่มไหนเสร็จนะคะ เสร็จไหม
What อะไรวะ ไหน What drink Drink
โอ้ยก็แพ็คหนึ่งไอ้เหี้ยทำไมน่ะ
Drink
เรือผักเรือ
ได้
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. Clap your hands.
โอเคอ่ะกลุ่มไหนเสร็จคุณครูบอกว่าให้ทำยังไง อ่ะปรบมือห้าครั้งระหว่างเอาใหม่ไม่พร้อมลูกปรบมือห้าครั้ง อ่ะนะคะ
โอ้ย
อ่ะนักเรียนดูนะคะ มีกลุ่มที่เสร็จแล้วคือกลุ่ม B นะลูก โอเค กลุ่ม B อ่ะนักเรียนดู อ่ะ ดูช่วยกันนะลูกนะ ไม่เล่นลูกไม่เล่น อ่ะนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคถามตอบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนอัศวินมาหน่อยลูกมายืนจับให้คุณครูหน่อย อ่ะคนที่ไวลูกไว อัศวินแล้วก็มิวสิกลูกจับคนละมุมนะคะอ่ะมาลูกมาไวๆเอาไวลูกช่วยเพื่อน มิวสิก อ่ะนักเรียนมาดูนะคะ อ่ะอันนี้กลุ่ม B เสร็จแล้วนะลูก อันนี้จะเป็นประโยคถามตอบ ไม่เล่นลูกนะไม่เล่นนะคะ อันนี้เป็นประโยคถามตอบนะคะอ่ะนักเรียนมาเช็คดู คุณครูให้ คุณครูให้ข้อละคะแนนนะคะอ่ะข้อแรก อ่ะไหนลองนักเรียนอ่านพร้อมกันสิลูกอ่านพร้อมกันดิ กลุ่ม A เสร็จยังลูกกลุ่ม A เสร็จแล้วนะคะอ่ะมาดูนะคะ มาดูมาเช็คคำตอบช่วยกันนะลูก A นะคะ อันนี้เป็นของกลุ่ม B นะลูกเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไร What food does he like อันนี้ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะเวลาตอบถาม he ตอบอะไรลูกข้างล่าง He likes curry นะคะ โอเค เยี่ยมมากนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ What drink does he like นะคะอ่ะเพื่อนตอบว่าอะไร He likes iced tea อันนี้ถูกไหมคะ ถูกต้องลูกโอเค เยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ What food does she like อ่ะเวลาตอบตอบว่าอะไร She like omelette นะคะ เยี่ยมนะคะ ถูกไปแล้วสามนะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ What drink do you like ถาม you ตอบอะไร อ่ะคำแรกต้องเป็น I นะคะ I like milk เยี่ยมเลยนะคะสี่แล้วนะคะ ไปมาดูนะคะ นะคะ ข้อต่อไป อันนี้เมื่อกี้กี่ข้อแล้ว สี่แล้วอ่ะนับช่วยกันนะคะ ดูช่วยกัน ต่อไปข้อที่ห้านะคะ What food do you like ถาม you ตอบ I ตัวแรกใช่ไหม I like noodle เยี่ยมนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย What drink does she like อ่ะอันนี้ตอบว่า She like milk โอเค เยี่ยมอ่ะนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อย
อ่ะกลุ่มนี้ถูกหมดเลยนะคะเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก อ่ะกลุ่ม A หกข้อนะคะถูกหมดเลยเยี่ยมนะคะ
รอรออ่ะกลุ่ม B ถูกทั้งหมด 6 ข้อเลยนะคะ ทั้งประโยคคำถามแล้วก็คำตอบเยี่ยมมากเลยลูก ต่อไปมาดูกลุ่ม A นะลูกมาดูกลุ่ม A นะคะอ่ะขอ ก้าวลูกอ่ะมายืนหน่อยลูกมาค่ะมา อ่ะไวค่ะไวเราออกง่ายนะคะ อ่ะมาอ่ะกิติกวินลูกมา ไวค่ะ อ่ะ
มาเช็คคำตอบช่วยกันนะคะ อ่ะนักเรียนเช็คคำตอบช่วยกัน
รอรออ่ะ รอรออ่ะ อ่ะ I'm sorry อ่ะนักเรียนมาดูนะลูกนะ อ่ะมาดูของกลุ่ม A นะลูก อ่ะเช็คคำถาม
ตอบช่วยกันนะคะ A นะคะ ข้อที่หนึ่ง What อะไรลูก
What drink do he like?
What อะไร
What drink does he like อ่ะเขาตอบว่าอะไรคะ
ทำไมไม่มีใครอ่านเลยอ่ะ
ถูกไหมข้อที่หนึ่งถูกไหม
ช่วยกันอ่าน
ได้ค่ะ
ช่วยกันอ่าน
ถูกไหมลูกถูกไหม
เออช่วยกันอ่าน
ถูกไหมคะ
กลุ่มอ่ะ
ถูกไหม
ช่วยกัน
เลยอ่ะนักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะลูกนะดูข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งถูกต่อไปข้อที่สองนะคะ What food do you like ถาม you ตอบคำแรกต้องเป็นอะไรคะ I like noodle เพราะว่ามันเป็น food ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น drink โอเคเก่งมากลูกต่อไปอันนี้ What drink does she like อันนี้เขาตอบว่าถาม she ประโยคตัวแรกต้องเป็นอะไรคะ she นะคะ เพราะว่าในโครงสร้างประโยคมันจะเป็น ประธานเป็น she ใช่ไหมคะ She likes milk นะคะอ่ะต่อไป What food does she like อันนี้ตอบว่าอะไรคะ She like omelette นะคะได้กี่ข้อลูก
สี่ข้อค่ะ
กี่ข้อคะหนึ่งสองสามสี่อ่ะโอเคลูกเก่งมากลูกอ่ะ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเก่งสี่ข้อนี้ไม่มีข้อผิดเลยนะลูกนะอ่ะนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยลูก เก่งมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง นะคะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนะลูกคุณครูจะสอนเรื่องนะคะ การใช้ how many กับ how much นะคะ แล้วก็ตอบด้วย a few a little นะลูกนะ นะคะหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพลูก